สวัสดีครับผม วันนี้เราจะออกไปไปไหนกันครับวันนี้
ไป forest park
forest park นะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ไปกับเขานะครับเดี๋ยวเขาพาไป โอเคครับ เจอกันที่ตีเถียครับเฮ้ยไม่ใช่ตีเถียใช่ไหม
ใช่ตีเถีย
โอเคโอเคตีเถียครับ จัดไป ดูลมครับลมลมโคตรบานแหววนะครับ ลมใครครับลมใครเนี่ย
นี่ครับ
ลมบานแหววนะครับสีชมพู ตอนนี้ใกล้ถึงนะครับ โอเค แล้วก็อยากอิจฉาคนมีลมนิดหนึ่งนะครับ ลืมมามานะครับ
ยืมคันจ้องนะครับ
ลืมกันจ้องครับ วันนี้ภาษาอีสานวรรณคำวันนี้ขอเสนอคำว่า
คันจ้อง
คันจ้องที่แปลว่าอะไรครับ
ลมครับผมโอ้ย
โอเคครับ แล้วก็มาขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วนะครับ ที่เทียนจ้านนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะครับ เราลงจากรถไฟใต้ดินมาแล้ว ถึงเลยครับ ให้ดูบรรยากาศครับ เรามาบางแสนที่จีนนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม นั่งรถไฟมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ สี่สิบ นาทีบวกลบนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เราก็เดินทางมาที่คล้ายๆเป็นร้านอาหารนะครับ หลายๆร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นรถไฟอีกหนึ่งทาง คนเยอะอยู่นะครับ รู้สึกว่าคนเยอะอยู่นะฮะ วันนี้มาเปิดหูเปิดตานิดหน่อยนะ เป็นคล้ายทะเลสาบนะครับ คล้ายๆเล็กๆ โอ้ยครับ เจอกันข้างใน ดูร้านค้านะครับ คล้ายๆของไทยนะครับเนี่ย ก็ผู้คนเดินนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ตอนนี้เรากำลังหาอะไรมารองท้องก่อนนะครับผม ทานกล้วยหนึ่ง
กระต่าย
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ มันแดดร้อนมากนะครับ ก็เลยออกมาหาอะไรกินเย็นๆสักหน่อย ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับ บรรยากาศก็ดูดูดีนะครับ บรรยากาศ ผู้คนก็เยอะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรงงาน โอเคครับ เราก็ได้ไก่ย่างแล้วก็เป็นคล้ายๆเส้น เอ่อคลุกนะครับคลุกเส้นคลุกเส้นอะไรสักอย่างคลุกเส้นใส่ผักใส่อะไรอันนี้ก็จะเป็นแปดหยวนนะครับ อันนี้ก็สิบหยวนกลายเป็นสิบแปดหยวนนะครับ ในคาบนี้เรากินสิบแปดหยวนนะครับผมทำรอสมควรซื้อของนะครับ เราจะไปเราก็ได้ตั๋วมานะครับ วันนี้เข้าฟรีนะครับ เป็นวันแรงงานนะคิดว่า ตอนนี้เราอยู่ใน งานแล้วนะครับ ถือว่างานดีพอสมควร โอเคครับ มีรถที่นั่งบาทนี่โอ้ดีครับเว้ย เขาเห็นยางป่ะล่ะยางเขาดิ
แล้วเห็นเขานั่งเฉยได้หรอ
เราอยู่ที่ทะเลสาบที่เรียบร้อยครับ ตรงนี้คือโซนเขามากางเต็นท์นอน กลางคืนนะครับ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากนะครับ โคตรร้อน ยี่สิบแปดองศา ตอนนี้เราก็มาทะลุป่าดงกงไปแล้วนะครับตอนนี้ ร้อนจัด สองคนเหมือนเดิมครับ เราพัดลงกับเพื่อนแล้ว เราก็เดินตามวิธีของเรา ตามวิธีแห่งจอมเวท นี่คือสายน้ำครับ
ในห้องน้ำเว้ย
เราจะไปข้ามสะพานมูลกันนะครับ ไม่ใช่บน ไอ้เหี้ย
ไอ้ตาเว้ยหรือเปล่าเลย ตาเว้ย
สายตาไป เป็นตาไป
ไอ้ตาตาเว้ยนอนอยู่เลย
เราอยู่สะพานมูลวารินอุบลนะครับ นี่เราจะมา เข้าหมู่เขาวงกตหาทางออกกันนะครับ ไป ตกใจเบิดอันไหนเลยเว้ย หาทางออกบ่ได้ โคตรวิงเวียน อ้าว เข้าประตูวงกตแล้วครับออกมาแล้ว
เอาไปครับไปครับ
เมื่อกี้เราเข้า
ผมกด
เข้าประตูมิติมามาเจอเพื่อนๆแล้วครับเมื่อกี้เราหาเพื่อนๆไม่เจอ โอเคครับ
สวัสดีครับ ครับโอ้ยเมื่อกี้นึกว่าตาเวยนอนอยู่นะ
เยี่ยม
สวัสดีครับ
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์เรียบร้อยนะครับ
ปิดที่ละ
แต่ร้อนนะครับแต่พออยู่นี่ก็เย็นนิดหนึ่ง นิดเดียวครับ
เออปิดที่ละ ครับ
เพื่อนครับ เรียน เกือบตายแดดหมดแล้วครับ
แต่ยังเขียด
เกือบตายยังเกียดครับ
จะไปโหนสลิงกันครับ
เราจะไปทำกิจกรรมต่อนะครับผมเจอกันครับผม เดินเลาะครับวันนี้เดินเลาะ
เดือดร้อนยังรอยังรอยังไง
แสงเยอะจัดเลย
เสียงแรงเสียงแรง
อันนี้ต้าเวยจากอุดรสูงมากครับ
ครับ สวัสดีครับน้ำเลย ครับสวัสดีครับ จับน้ำดีกว่าจับจับน้ำมาจับน้ำเลย
โอเคครับ
ก็มีน้ำอ่ะเอาเปล่า
นี่เรามาอยู่ที่ทางธรรมชาตินะครับ เย็นมากเลยครับ เย็นมาก
เราจะไปโดดหอกันนะครับ
เราจะไปหาตำแหน่งหออยู่นะครับ ตอนนี้หออยู่ไหนเอ่ย
หออยู่ทางหน้าทางซ้ายครับ
น่าอยู่อีกนิดนึงนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับ เจอกันที่ตรงนั้นนะครับ เดินทางมาถึงทะเลสาบน้อยแล้วนะครับ
แล้วข้างหน้าของเราก็คือที่โดดร่มนะครับ
ดูครับ ป้า ไม่เห็น ดูนี้ครับ ขาวๆเห็นไหมครับ นั่นคือที่โดดหอเรานะครับ โอเค
เราจะมาเล่นที่เป็น
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาปั่นเป็ดกันนะครับ คุณอ้ำครับ นี่
นั่นนะครับนี่คือที่ปั่นเป็ดของเรา
นี่คือที่ปั่นเป็ดนะครับ
ในช่วงเวลาตอนเย็นเราจะปั่นเป็ดกันนะครับ
ช่วงแดดอ่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ
ตอนนี้แดดแดดแทบจะเผาเราได้เลยครับ ดูตัวผมได้เลยครับ
โอเคครับผมเจอกันตอน บอกความรู้สึกตอนนี้ครับทุกคน
ร้อนครับ ปวดขี้
您妈妈在游客中心点名，请游客朋友们给予关注。
โอ้ขอขอเราเล็มน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราสาดน้ำมาใส่เนี่ย
เราก็ฉีดน้ำใส่มา
<laughs> นี่คือคุณอ้ำนะครับ ของเชียร์เมนของเรา
นั่นคือที่โดดร่มนะครับถึงแล้ว
ไหนครับลองแนะนำวิ สถานที่หน่อยครับ
แนะนำว่าอะไรดีครับที่นี่นะครับคือสวนสาธารณะ
เออ
พาร์คนะครับ
สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดนะครับไม่ที่สุดหรอกครับ
ก็ไม่
แต่ว่าเห็นเคยเห็นผึ้งใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ร้อนด้วยครับ แนะนำว่าอย่ามาช่วงนี้นะฮะ
ให้มาช่วงเย็นๆนะครับแต่ช่วงฤดูหนาวนะครับผม เออ โคตรสวยนะครับ ไอเชล ถึงแล้วครับ มาดูเครื่องเล่นกันนะครับ เครื่องเล่นที่ประเทศจีนแต่ละชนิดครับ บอกอาการย่อเยี่ยวนะครับ
เอ่อ ก็จู่โดนจู่โดนเซนเซอร์ฮะ นั่นแหละ ว่ามันเรียกฮะมัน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 ขนาดไหนอะ เปิดมาก็ทิ่มเซนเซอร์แล้วอะ อืม
โอเค ตอนนี้ร้อนมากเลยครับเรามา พักระหว่างทางครับ เอียงก่อน
เอา
เอียงก่อน
ไม่ยัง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 
ครับผมตอนนี้ก็อยู่สะพานนะครับ เราจะลงไปข้างใต้นะครับ ข้างใต้มีอะไรไม่รู้ ดูก่อน โอ้ข้างใต้โคตรเย็นนะครับ
ใครเงยหน้าสารภาพมาใครเงยหน้าสารภาพมา
โอ้โหครับ
ข้าวฝูงเนี่ยเหรอ
ข้างใต้เย็นมากนะครับตั้งแต่ อันนี้คือซอคอครับควันไฟด้วย กินน้ำปากซีด กินน้ำปากซีดนะครับทางนี้ ยิ่งกินก็ยิ่งซีดนะครับปาก เราอยู่จุดสุดของสะพานแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่กีฬาทางน้ำนะครับ ว่ายเรือ โอ้ว่ายพายเรือ พายเรือนะครับ ดูบรรยากาศ โคตรเยอะนะครับวันนี้ วันนี้คนเยอะไหมครับ
คนขายครับ
โคตร
หายใจเกือบไม่ออกเลย
หน้าหน้าแดงหมดเลยครับ
เออ
มีแต่สวยๆน่ารักน่ารัก
เลยขาวจ้วเลย
เฮ้ย ขาวยังไง
โอ้ยขาวขาวใหญ่
นั่นโตโตโต
อันนี้อันนี้
โตแง่โตแง่
ๆว้าว
โตแง่โตแง่
ว้า วว้าว
อีกแง่บุรุ
ดูดีดูดี
ดีดีดี
งานดีไหม
ดีดีดีเออใช่
สวัสดีตั้มตั้มเว้ย
สวัสดีครับเดี๋ยวแค่หลีครับ
อันนี้เราก็ใกล้จบจบคลิปกันเลยยังครับ
โอ้น่าจะใกล้แล้วว่าเดินไปเดินไปหมดละ
วันนี้ทุกวันแล้วทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ทั้งวันแล้วคือตั้งแต่บ่ายสองครับผม ตั้งแต่บ่ายสองแต่นี่กี่โมงละสี่
เราเราขึ้นรถไฟใต้ดินกี่นาทีนะครับกี่ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับนะ
ประมาณ ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆครับผม
มีกี่สถานีครับอ่ารถไฟมีกี่สถานี ถึงถึงยี่สิบไหม
สิบ น่าจะถึงครับผม
เรา
ถ้าไม่นั่งอยู่แล้วแปลว่าเรา
นั่งสถานีละยี่สิบนาทีเนาะ
ไม่ถึงครับบางอันบางอันก็ไม่ถึงครับ
อืม โอเคครับ ครับผมเราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรากำลังจะกลับกันนะครับ
เอาฮะ ครับ
ปีคลิปหน่อยครับปีคลิปหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะ
สวัสดีครับ
กลับแล้วนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม
ครับ
สำหรับการมาเที่ยว ทะเลสาบวันนี้ก็เท่านี้นะครับผม
ใช่ครับผมไม่มีคลิปทะเลสาบเลยครับผมลืมถ่าย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบุตรบ๊ายบาย
บ๊ายบายจริงครับ
ว้าว
พูด